สวัสดีทุกคนครับผม โอ้โห อย่างเดือดเลยตอนเช้ามาเราต้องวอร์มไว้ก่อน โอ้ฝนตก แต่กระจาดขีเพื่อเอา สำหรับคนที่ถามเข้ามาได้ครับผมว่าผมใส่ทออย่างผมใส่ทอ โยชิมุระ R77 ใบโตนะ บ่แม่นแบบนั้นเด้บ่แม่นแบบ18 นิ้วทรงยาว เสียงอย่างวะ ปุ๊บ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  ไปละ ปุ๊บสวัสดีครับ โอ้ฝนตกข้างบน มาโม่มาโม่ ค่อยๆตอดไปแล้วกันฝนมันตก ถนนมันจะลื่นนะครับผมเพราะเราก็ต้องค่อยๆตอดไปนะตอดไปนะครับผม ก็ต้องฟังค่อยๆตอดไป เบิดไป <laughs> 3 ขีดพอดีจ๊วดได้แต่ก็จ๊วดไม่ได้เหมือนเดิม โอ้โหพี่ตม มันสิมีหม่องหนึ่งอยู่ที่มันมีขี้ตมนี่ทาง โอ้โหน้ำขึ้นวะ สะพานมันลอดได้บ่วะข้างใต้ น่าจะได้นะคิดว่า ไอ้เปียวไปแล้วบ่วะบ่เห็นวะ โอ้ยโคตรจะลื่นเจ็ดเช่ ท่อที่ผมใส่ก็เป็นท่อ โยชิมุระนะครับผมตัวทรงอ้วน ทรงสั้น18 นิ้ว เรียกว่าเจ้าทรงยาวแต่ว่ารู้สึกว่ามันบ่ smooth กับรถปานใดวะ ก็เลยเอาทรงอ้วนนะแต่ว่าเอาสั้นซื่อๆเอา18 นิ้วแต่เอาสั้นเอาทรงสั้นแต่ว่า18 นิ้วอยู่แต่ว่าทรงสั้น แต่สำหรับเสียงที่ออกมาสำหรับผมว่ามันโอเคเลยเสียงม่วนอยู่ เดี๋ยวแล้วเขาเดินโป่งบุบบุบบุบ เบิ้ล ว้า ผมบ่แนะนำให้เบิ้ลในชุมชนเดี๋ยวมันสิมีดราม่าครับผม <laughs> รอบสูงก็บ่เป็นตาขี่ในชุมชน โอ้อากาศดีแฮงพี่น้อง ขอตัวจวดไปเฮ็ดงานก็ได้ครับ แดงบ่ละกูบ่แม่นดำเด้ แต่เจ้านั้นบ่มีใจ ลงไผน้อสิฮักอายโอ้ยทางเละมากเลยข้างหน้าเราต้องชะลอก่อน ฝนตกจ้าฝนตกเขาต้องค่อยๆไป เพราะว่ามันฝนตกนะจ้าเนาะ ไม่เราขี่ขนาดเราขี่สั้นยังดีดเท่านั้นคิดเบิ่งเอาจ้ะขอน้องขี่แห้งๆมันสิซ้ำใด มันเป็นน้ำช่วงนี้เขาต้องค่อยๆอู้เจะต้นเขาก็จะว่า อ๋อมันหอดบ่นี่เรามันก็ บ่เป็นตาหอดดอก บ่เหลือว่ะ ขี้ดินเต็มเลยห่าง โอ้ยนี่แหละอยากเท่มันต้องทำใจนะครับผม อยากเท่เขาต้องทำใจจักหน่อย เบิ่งสีแขนกับสีขาคนละสีเลย แปลกครับ คนอย่าง กับส่วนตีนเนี่ยส่วนตีนกับหน้าเนี่ยโอ้ยตีนนี่โคตรขาวหน้านี่โคตรดำ แปลกครับ จะได้ห่อหน้าคือจังห่อตีนวะวะ <laughs> สีแดงเด้เออมันขึ้นเร็วดีแหละมึงเนี่ย แม่งหาขีดแทงกระพริบพร้อม6 ขีดเออกระพริบแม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 บเลย โอ้ดีดดีดเป็นดีเลย มึงภาษาเรา ดีดจริงๆรถก็ดีดคนก็ดีดโอ้ไม่ได้เน่าดีด ตกใจเบิดนัวว่าเดี๋ยวกระเป๋ามาหา มันเป็นแต่ได้เปลี่ยนบ่ บ่ได้ใส่กางเกงเขาเลยจบ